เคยได้เอ่อตัวเลขความฝันแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก่อ
ตั้งแต่สิบห้าปีจ้ะ
ซื้อให้หลายอยู่แต่เราบ่เอา
แม่นเพิ่นอยากให้เป็นห้าหมื่นหกหมื่นพู้นล่ะ
โอ้
บอกลอตเตอรี่ถูกหลายงวดจ้ะ
ค่ะ ตอนนี้อีหลาอายุเท่าไหร่ละลูก
สิบแปดจ้ะ
สิบแปดปีบอกเลขมาตั้งแต่อายุสิบห้า
จ้ะ
สามปีแล้วเป็นบ่ค่ะสามปีนี่ถูกมาประมาณจักเทื่อค่ะ
แม่น อีพ่อถูกนำบ่แม่นซาวกว่าเทื่อบ่บ่ถูกห้าสิบบาทก็หกสิบบาทจั่งซี้แหม
ป๊าด อ๋อแต่ก็บ่ได้ว่าหลายเกินไปเนาะลูกเนาะ
หนูไหว้หนูก็ว่าขอเลขแหน่เด้อหนูว่า
ครับ
บ่มีเงินซื้อขนมหนูว่าจั่งซี้ล่ะยายบ่ให้เงิน
ค่ะ <laughs>
เครียดให้ยายเดะหนิหนูว่า
ค่ะ
เว้าให้เลาก็เลยบอกหนูช่วงช่วงสิแจ้งหนูให้ตื่นตีสี่
ค่ะ
ตอนตีสี่เลยเนาะครับเนาะ
คือจำได้แม่นคักแท้ <laughs> ยกนิ้วขึ้นสาม
สาม สามแล้วก็แปดเลาสิยกจั่งซี้เดะ
อ๋อฮะ
เลาสิเป็นยกจั่งซี้บ่แม่นยกจั่งซี้เดะค่ะ
เอา
หนูหนูสิเบิ่งของผู้เฒ่าออก
เอายกสามเฮ็ดจั่งใดเกาะ
สามเฮ็ดจั่งซี้เลาสิ
สามเฮ็ดจั่งซี้แล้วจะ
แต่แปดเลาเฮ็ดจั่ง
เอาแล้ว
บ่หนูอั่น
ฮะ
เข้าใจผู้เฒ่าเลาเว้าแหมแต่สมัยพู้น
แต่ว่าได้ยินพร้อมเนาะครับเนาะ
เอาบ่
แม่นมันได้ยินได้ยินเข้าหูพร้อม
ได้ยินเข้าหูพร้อม
โอ้
แม่นล่ะแต่มันก็เสียแต่หนูบ่ทันเกิดพู้นล่ะ
อ๋อ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว ครับ
อืม
บอกหนูอยู่เรื่อยอยู่แต่ว่าหนูบอกยายยายบ่ซื้อนำจักเทื่อ
งวด
แม่น
งวดที่ผ่านมาให้ตัวใด
เจ็ดสองห้าให้มันมันถูกกันเลขหน้าสาม
เจ็ดสองห้า อ๋
อ๋อ ไปออกเลขหน้าเนาะ
สามโตแม่นล่ะ
อมันไปออกเลขหน้า
ครับเนาะ
บอกยายซื้ออยู่มื้อนั้นหนูไปอำเภอหนูก็ว่าสิซื้ออยู่มันเหลือใบสุดท้าย
อ๋อ
บ่ซื้อหนูก็บ่ซื้อบ่กล้าหนูใจบ่ถึงแล้วหนูก็
<laughs>
ครับ
เคยเสียเคยพลาดไปแล้วหนูก็เลยบ่กล้าเลย
อืม
อืม
ค่ะ
เคยบอกพ่อถูกอยู่ <laughs> บอกพ่อถูกเที่ยวนั้นได้ได้สองแสนนะแต่ว่า
ป๊าด
แต่โดนแล้วเดะแต่ว่าหนู
ครับ
บ่
ก็บ่บอกใครอีกเลยแต่หั้นมาเพราะว่า
อืม
แต่ว่า
เขาเจ้าเข้ามาเรือนแล้วมาโอนอัวนำหนูแหมแบบหนูก็เลยเซาบอก
อื
หนูอั่นเมื่อยคร้านเว้านำเพิ่นนะหนูก็
ม บ่มักคนมาเซ้ามาซี้บ่ลูก
แม่น มาซุมื้อแม่เป็นสิบเป็นอันนั้นเลยแต่แต่กี้หนูไปอยู่นำพ่อหนูเลยมาอยู่พี้
บู อ๋อ อ๋อไปตอนที่บอกพ่อถูกนั่นคืออั่นบัดนี้พ่อถูกเป็นสองแสนแม่นบ่
มาอยู่นำยาย แม่น แม่นล่ะซื้อ
บัดนี้คนละวุ่นวายมาเซ้าซี้มาถามซี้บ่ค่ะ
ถูกเลย แม่น
โอ
เลาก็ถูก้ทั้งเลขสองตัวแล้วก็เลขสามตัวแล้วก็ลอตเตอรี่อีก
ครับ
แล้วก็
อืม
เลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่อีก
โอ
ประมาณสี่ห้าใบ
้ ป๊า
แต่อีแม่อีพ่อเพิ่นซื้อถูกผู้ละหมื่นสองหมื่นแล้วเลาซื้อหนูก็
อืม
โอ้แสดงว่าเป็นคนฝันแม่นเนาะครับเนาะ
บอกแต่ในเรือน จักหน่อยอยู่
แสดงว่าฝันแม่นเนาะครับเนาะ อืม
แต่ก็หนูก็บ่กล้าบอกอะ
ครับ
<laughs> ย้านมันอั่นย้านเขาเจ้าบ่เชื่อจั่งซี้นะ
ครับ
หนูก็บอกแต่ยายนี่ล่ะบอกแต่ยายแต่พ่อกับแม่
ย้านเขาบ่เชื่อแล้วก็หรือว่าย้านเขาบ่ถูกนำพร้อมซี้บ่
แม่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าเออคือบอกบ่ถูกจั่งซั้นซี้นะหนูก็เลยบ่กล้าบอกแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
บอกยายนี่มันก็ถูกคือหนูว่า
อื
อ๋อ
ม แต่ว่าเท่าที่ฟังน้องเว้านี่น้องมีเอ่อเป็นคนที่ฝันน่าจะมีเซนส์เกี่ยวกับตัวเลขเนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ
ก็ มันก็ฝันแต่
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามันมันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
อ่ะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
บูซ่าไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
แต่อายุวังสิบเจ็ดสิบแปด
เคยได้เอ่อตัวเลขความฝันแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก่อน
มา ตั้งแต่สิบห้าปีละแต่ว่าหนูก็บอกยายตลอดอยู่
อ๋อ อืม
แต่ว่าเราก็บ่ซื้อบ่ซื้อนำจักเที่ยดอก
ค่ะ แต่ว่าพ่อแม่นี่สิเชื่ออยู่ดอกน้อเพราะว่าเพิ่นเคยได้นำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะมีแต่มีแต่พ่อหนูอยู่ล่ะเพิ่นเชื่อ
เพิ่นมักเสี่ยงโชคลาภแม่นบ่
แม่น
อ๋ออ๋อ
ครับ
บ่ค่ะ
แม่นนะเพิ่นก็ดีเติบหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นถูกเพิ่นถูกนั่นเพิ่นให้หนูสองพันมั้ง
ครับ ครับ
แล้วเพิ่นก็ซื้อหั้นซื้อนี่ให้หนูเพิ่นก็ถามอยากได้หยังแต่ว่าหนูบ่อยาก
โอ้ ค่ะ อยากได้หยังซื้อเลยอ๋อ
บ่อยากได้หนูว่าบ่เป็นหยังดอกมันแพงโพดหนูว่า
ค่ะ เพิ่นอยากซื้อให้หลายอยู่แต่เราบ่เอา
แล้วก็ แม่นเพิ่นอยากให้เป็นห้าหมื่นหกหมื่นพู้นล่ะ
โอ
หนูก็เลย้ว่าอู้เอาเกิบคู่เดียวนี่ล่ะหนูว่า
โอ้อีหลาบ่เอาหยังเลย มาดีแท้ลูก
เลาเลยว่าอั่นเลารักหนูเลาก็คันเลาเสียเลาว่าเลาสิยกอิหยังบุให้หลายอย่าง
สมบัติพัสถานนี่บ่ลูก
ครับอืม
ถึงบ่แม่นแบบลูกแท้แท้แต่ว่าเลารักเพราะว่าหนูนี่เฮ็ดเวียกช่วยเลาหั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
บอกลอตเตอรี่ถูกหลายงวดแล้ว
ค่ะ ตอนนี้อีหลาอายุเท่าไหร่ละลูก
สิบแปดค่ะ
สิบแปดปี บอกเลขมาตั้งแต่อายุสิบห้า
ใช่
สามปีแล้วเป็นบ่ค่ะ สามปีนี่ถูกมาประมาณจักเทื่อค่ะ
แม่น อีพ่อถูกนำบ่แม่นซาวกว่าเทื่อบ่บ่ถูกห้าสิบบาทก็หกสิบบาทจั่งซี้แหม
ป๊าด อ๋อ แต่ก็บ่ได้ว่าหลายเกินไปเนาะลูกเนาะ
แม่น เลาก็บ่มีเงินแหน่ช่วงเลามีเงินก็
อื
ครับ
ญ้อนถูกลอตเตอรี่นี่ล่ะกับถูกเลข
ม ส่วนมากตัวเลขที่อีหลาได้นี่คือมาจากความฝันบ่ค่ะ
แม่นห่าลางเทื่อหนูไปนั่งแบบอยู่นาจั่งซี้บ่มีคนอยู่หนูก็ได้ยินคนบอกในหูเลย
อืม
อืมแส
อ้าวคือสิมีเซนส์ค่ะ
เป็นแบบสิ่งที่เราบ่เห็นจั่งซี้นะ
อืม
แสดงว่าเป็นผีไร่ผีนามาบอกเนาะครับเนาะ
แม่น
ในความรู้สึกลูกคิดว่าผู้ใดมาบอกเลข
ก็สิปู่ย่านำหั้นล่ะเพิ่นก็
เจ้าไร่เจ้านานี่บ่
แม่นเพิ่นดีนำหนูก็เคยฝันเห็นอยู่เป็นผู้หญิงอยู่หั้นอยู่หนูไปนอนอยู่นา
อ๋อ
โอ้แสดงว่าเป็น
กับพ่อ
อยู่นา
ยาตัวนี้ <chuckles>
หนูไปนอนนำพ่ออยู่นาเดะล่ะเป็น
อ๋อ
นอนเฝ้างัวแหมอยู่พู้น
แสดงว่าไปนอนหั้นเป็นโดนเติบแม่นบ่
เป็นปีสองปีพู้นเดะล่ะนอนกับเลา
อ๋อ แสดงว่าเจ้าไร่เจ้านาแพง
จั่งว่า มันโอนอัวหนูเลยมาพี้ <laughs> มาอยู่นำยาย
<laughs>
ครับ
มาอยู่นำยายก็บอกเลาหลายเทื่อเลาก็บ่ซื้อนำจักเที่ยดอก
ค่ะ โอ้ คุณยาย
แสดงว่าเอาความฝันมาเล่าสู่ยายฟัง
เจ๊ตังสิได้มาหาหลานได้บาดนี่
เลาบ่เชื่อ
ครับ
ฮะ
บ่ออกดอกยายว่า <laughs> แน่มันคือออกออกตัวของข้อยข้อยว่าแล้วเจ้าบ่ซื้อหนูก็ว่า
บ่
ครับ
<laughs>
เออสั่งเถาะงวดหน้าเลาก็ว่า
อันเลขตัวนี้โทรไปบอกพ่อยัง
เอ่อยังค่ะ
อ๋อ ยังบ่บอกเนาะ
ช่วง เหลือถ่าอีกตัวหนึ่งก่อนเผื่อมันได้อีกตัวหนึ่ง
โอ
ครับ
มื้อแลงจั่งสิ้ฝันใหม่
โอ้มาแลงจั่งสิฝันใหม่พี่น้องค่ะโอ้จั่งใดสิได้มามาหาอั่นหลานสาวอีกแล้วพี่น้องเธอมีโชคลาภค่ะ
ครับอ๋อ แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกสามแปด
แม่นน่ะบอกแล้วแต่ว่ายังบอกบ่สุดหนูตื่นก่อน
อืม ฝันเมื่อคืนนี้ได้บอกครับนี่
มาบอก
แม่นนะ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฝันเมื่อคืนตอนตีสี่
อันนี้ผู้เฒ่าอะผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกค้ำมาดอกเคี้ยวหมากมาหนูก็เห็น
ข้ามไม้กระเท่าบ่
แม่นเพิ่นก็ยกนิ้วขึ้นให้หนูเบิ่งเลย
อืม เอายกนิ้วให้จั่งใด
ก็ยก ยกจั่งซี้เลย
ยกนิ้วขึ้นสาม
สาม สามแล้วก็แปดเลาสิยกจั่งซี้เดะ
อ๋อฮะ
เลาสิเป็นยกจั่งซี้บ่แม่นยกจั่งซี้เดะค่ะ
เอา
หนูหนูสิเบิ่งของผู้เฒ่าออกแหม
เอายกสามเฮ็ดจั่งใดเกาะ
อืม
สามเฮ็ดจั่งซี้เลาเฮ็ดแต่แปดเลาเฮ็ดจั่งซี้
สามเฮ็ดจั่งซี้แล้วจะ เอาบ่อีหล่าคือเข้าใจแม่อันเจ๊ตังก็เข้าใจว่าสามกับสามแหล้ว
บ่หนูอั่น
ฮะ
เข้าใจผู้เฒ่าเลาเว้าแหมแต่สมัยพู้น
แต่ว่าได้ยินพร้อมเนาะครับเนาะ
เอาบ่
แม่นมันได้ยินได้ยินเข้าหูพร้อม
ได้ยินเข้าหูพร้อม
โอ้
เพราะว่าเลา
แว่วนำหูพร้อม
เลาสิเป็นผู้เฒ่าแต่แบบยุคอันนี้แหมเป็นจั่งใดเสื้อในบ่ใส่เลยเดะแหม
อืมยุคอันตุ้มหูอันใหญ่ๆอิหยังอันบ่มวยผมสิบ่
แม่น แม่นล่ะบ่บ่คือยุคอันอันนี้เราแหม
บ่แม่น
ผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะครับเนาะ
แม่น
ตั้งแต่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยพุ่นนะเนาะครับเนาะ
แม่นน่ะก็เพิ่นนี่ล่ะยามหนูรถลงยามใดเพิ่นก็ช่วย
อืมเพิ่นบ่เคย
อ๋อ
เลาหนูก็บ่เป็นหยัง
ไปซอยบ่ครับ
อืม
แบบเจ็บ
เพิ่นซอยลักษณะแบบใดครับเนี่ย
แสดงว่าลูกเพิ่นมีชื่อพี่น้อง
แบบจั่งซี้แหมค่ะรถกระบะเนาะขี่ผ่านมามาทางหนูแหมค่ะแบบมันสิก็คือจั่งคนเมาเหล้าแหมค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
บ่มีสติคือหลับในซี้แหมค่ะ
อ๋อ
ครับ
หักมาหาหนู
มันซิกแซกออก
แม่นค่ะหนูก็เลยหักไปพู้นหักไปพู้นอีกมันสิลงข้างทางแล้วแหมค่ะมันก็เลยสิตำ
ครับ อืม
หนูก็เลยผลักน้องลงใส่หญ้า
อื ม
อืม
แต่ว่าหนูนี่เจ็บ
ค่ะ
อืม
รถนั่นมันปาดคืนหนูก็ข้ามอีกถนนหนึ่ง
อ๋อค่ะลูกอืม
ทางนี้ก็ไปเบิดเลยค่ะนำหัวเข่านำหยัง
อื
จ้ะ
ม
ไปเบิดหัวก็ถลอกเลยจั่งซี้
อืม
ไคอยู่อะหนูก็บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเดะ
อืม อืม
ก็ดีเติบอยู่ว่าบ่ขาหักแขนหัก
แต่คิดว่าเพิ่นซอยอยู่บ่ลูก
ครับ
แม่นเนาะเพราะว่าหนูห้อยห้อยเลาไปตลอด
อ๋อห้อยพระ
แม่น
อ้าวตอนนี้ในห้อยบ่ครับ
บ่บ่ได้ใส่หนูเอาไว้
อ๋อครับ
อ๋อ
เทิงหัวมันนอนเห็น
อืม เป็นรูป
แต่ว่าใน
แต่ว่ามื้อคืน
เป็นรูปยา
อืม
อ๋อ
มื้อคืนหนูอั่นหนูไหว้หนูก็ว่าขอเลขแหน่เด้อหนูว่า
ครับ
บ่มีเงินซื้อขนมหนูว่าจั่งซี้ล่ะยายบ่ให้เงิน
ค่ะ <laughs>
เครียดให้ยายเดะนี่หนูว่าหนู
ครับ
ค่ะ
เว้าให้เลาก็เลยบอกหนูช่วงช่วงสิแจ้งหนูเลยตื่นตีสี่
ค่ะ
อืม ตอนตีสี่เลยเนาะครับเนาะ
คือจำได้แม่นคักแท้ <laughs> เฮ้อลูก <laughs> จำได้แม่นเลยเนาะว่าตื่นมานี่
เทิงเฮ็ดมือบอกพร้อมเทิงกระซิบใส่หูพร้อม
หนูก็เขียนใส่โทรศัพท์ไว้เลยหนูตื่นขึ้น
บอก
แม่นหนูก็ใส่โน้ตในโทรศัพท์ไว้
เจ๊ตังก็แปลกใจอันลูกหลาบอกนี่แหล้วว่าหันว่ายกมือเมื่อกี้เจ๊ตังว่าเอายกเบิ่งให้แฟนคลับเบิ่งใหม่ก็ดูยกจั่งใดก็
เขายกจั่งซี้แล้วก็ยกจั่งซี้
นั่นพี่น้องเบิ่งเอา
เลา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 บ่ยกเป็นจั่งซี้แหม
เจ๊ตัง
อืม
บ่คือซุมื้อนี้
ก็งงค่ะ
ครับ
เลขเขาสิเป็น จั่งซี้จั่งใดเขาเฮ็ดเป็นภาษาเขาแหม
อืม
ครับ
อื
เป็นเกี้ยวเป็นจั่งใดเขาเว้า
มแต่อีหลาเข้าใจ
ครับ
แม่น เป็นภาษาม้งเป็นจั่งใดบุ
เข้าใจได้ยิน
เขาเว้าใส่หู
อื
ครับก็ได้ยินในหูพร้อม
ม
แม่น
ครับเป็นสามแปดเลยจำได้เป๊ะ
แม่น แม่นนะ
ครับ
สามแปดมาอีกแล้วสามแปดแปดสามมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมคันว่างวดนี้ก็เป็นสามงวดแล้วได้นี่เนาะ
ก็บ่แน่เนาะครับเนาะ
แม่นน่ะ มันบ่แน่อะ เพราะว่าห่าลางเทื่อก็เป็นเลขท้ายจั่งซี้เลขหน้าแหน่
อืม
เ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าหนูก็บอกเพิ่นถูก
ค่ะ
หลายเทื่อ
อืม
ส่วนหลายเลาสิซื้อแต่ลอตเตอรี่เอาอีพ่อ เลาบ่ซื้ออันนี้สอง
แต่อัน บัดนี้ลูกหลานถามว่าเลขตัวนี้ที่ได้มาลูกหลานคิดว่าเป็นเลขหยังได้สองตัวแล้วนี่หรือว่าสิรออีกตัวหนึ่ง
เป็นข้างบนคือข้างล่างสิบ่
แม่นล่ะสิรออีกตัวหนึ่ง
อ๋อสิรอเบิ่งอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
แม่น
ก่อนว่าเพิ่นสิให้บ่
แม่นล่ะ บ่ บ่แน่อาจสิเป็นเลขท้าย
ครับ
อ๋อ
ได้ยิน ได้ยินเลาเว้าอยู่แต่หนูได้ยินบ่ชัด
อืมแต่
อืม
เลาเว้าคือแบบ
ว่าเพิ่นบอกอยู่เนาะ
ซิมบอกเอาคือว่าล่ะเนาะ
ค่ะ
แต่ก็หนูก็ว่าแล้วแต่โชคแต่ดวง
ค่ะ
เพิ่นแลงไปขอเพิ่นใหม่เนาะครับเนาะขอตัวที่สาม
แม่น
ค่ะ
เอาในงวดวันที่สิบหกเด้อครับเด้อสิบหกกันยายนเนาะครับเนาะ
สิบหกกันยาสองห้าหกห้านะคะท่านผู้ชมน้องหยังก็ค่ะ
น้องแตงโมค่ะ
น้องแตงโมค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่น้องมาแบบบังเอิญได้เจอกันพอดีเลยเนาะแม่คือโชคดีแท้เนาะค่ะ
หลานสาวมาเว้าความฝันให้คุณยายฟัง
เฮามาเจอพอดีแม่นบ่นี่มาเจอ
ยายขี้
แม่น
พอดีเนาะลูกแสดงว่าเพิ่นเอิ้นเฮามาเด้นี่เนาะนะคะลูกอันไปเว้าอันให้อันอันผู้
ครับ
ยายฟัง
ใดก็ ยายฟังอีหยังก็ว่าบ่มีอันบ่แม่นอันที่อยู่ในฝันนั่นว่าบ่มีเงินซื้อขนมนั่นแหมเอิ้นแล้วว่าจั่งใด
กับอีพ่อ อ๋อ น่าสิเป็นย่าทวด หนูเอิ้นย่าทวด
ย่าทวด
ย่าทวดเนาะครับเนาะ
อ๋อในฝันนี่บอกย่าทวดว่าบ่มีเงินซื้อขนมแม่นบ่
หนู แม่นค่ะหนูว่ายาย
ค่ะ
ยายบ่ให้เงิน เครียดให้เลาเดะนี่ หนูเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เครียดให้เลา เลาจ่มดู๋ด่าแต่หนูบ่มีเงินให้ ยามหนูขอยามใดก็จ่มไปเป็นชั่วโมงพู้นล่ะจั่งสิได้เงิน หนูเลยว่าจั่งซี้เลาก็เลยให้หลายงวดแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าบัดนี้มันออกแล้ว หนูก็นอนอีก เลาก็ด่าหนูในฝันเดะ
อืมว่า
อืม
น่ะ เอ็ดเพ้อแล้วซื้อ บอกแล้วมิซื้อเขาว่าเพิ่นเว้านะ
อืมเพิ่นเว้าผู้ไทยพร้อม
แม่น บอกแล้วบ่
อ๋อ
เอ็ดเผอ
บอกแล้วบ่ซื้อ
เอ็ดเผอแล้วบ่ซื้อบ่เอ้าคือเว้าคือเขาวงแท้บัดนี้
แม่นล่ะ แล้วหนูก็ โอ้แม่บ่กล้าซื้อ
อืม
ครับ
บอกยายอะยายบ่ซื้อหนูว่า
อ๋อ
ครับ
หนูก็ว่าอืม
เว้าผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ฝันอยู่บ้านหรือฝันอยู่นาครับ
อันนี้อยู่บ้านเลย
อ๋ออยู่บ้านเลย
อ
บ้านเลขืที่เท่าใดครับเนี่ย
ม
สองเจ็ดศูนย์ค่ะ
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
ฝันอยู่บ้านเลขที่สองเจ็ดศูนย์นาะครับเนาะ
ลองซื้อเบิ่งคือกันเด้ออั่น
น้องแตงโมอายุสิบแปดปี
แม่นค่ะ สิบแปดปี
อืม ครับ
อายุสิบแปดเอ่อบ้านเลขที่สองเจ็ดศูนย์นะคะเลขที่บอกคือสามแปดแต่ว่าจะรออีกหนึ่งตัวเผื่อจะได้สามตัวเนาะน้องแตงโมเนาะ
ค่ะ
อาจะได้ขอบคุณน้องแตงโมหลายๆพี่น้องมาแบบบังเอิญใน
ครับ
ค่ะขอบคุณ
โชคลาภพอดีนะ
ครับ
ค่ะ
คะขอบคุณค่ะ
ขอได้อีกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันจะได้หลายๆเนาะครับเนาะ
โอเคค่ะ
อันขอมาตามในเด้อลูกเด้อขันใดอีกเด้อค่ะเด้อ <laughs>
อ่ะขอบคุณในหลายๆน้องแตงโม
ค่ะ
ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภด้วยครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่แต่ว่ามันมันมีคุณค่าเนาะค่ะคันผู้ใดศรัทธากะลองลองลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นนะค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาในก็เกี่ยวมันคือเขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
เบอร์โทรไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ผู้ผู้ขายก็รอรอได้อเจ้าค่ะ
น่านอ่าสาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอเห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง